สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง คุณอาศัยอยู่ประเทศที่มีสิทธิ์แต่ขีดกากบาทแบบนี้นะคะ ไม่ขึ้นเขียวค่ะ ตามลูกศรมานะคะ ตรงนี้นะคะ ถึงแม้คุณจะอยู่ในประเทศไทย แต่คุณติดตรงนี้ เราจะทำยังไง มาชมกันค่ะ ที่จะมาดูวิธีนะคะ จะมาอธิบายก่อนนะคะว่าอ่าไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งที่ใด คุณจะไปร้านค้าหรือไปที่ไหน คุณต้องยิงพิกัดค่ะ ยิงพิกัดเป็นยังไง ยิงตำแหน่งนะคะ คุณอยู่ที่ตลาดโรงเกลือค่ะ แบบนี้นะคะ ให้เราใส่เรื่อยๆบ่อยๆนะคะ แล้วก็โพสต์คลิปหรือรูปอะไรต่างๆนะคะ คุณต้องใส่ตำแหน่งหรือพิกัดลงไประยะเวลาแล้วแต่เพจของคุณค่ะ ส่วนแอดมินนะคะ หนึ่งเดือนนะคะ มาชมกันค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการโพสต์รูปภาพหรือคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเรื่องการใส่รูปภาพดีกว่าค่ะ กดคุณกำลังคิดอะไรอยู่กดรูปภาพสีเขียวๆนะคะ ตามลูกศรมานะคะ เสร็จแล้วเราหารูปภาพที่เราเลือกนะคะ กดบวกเพิ่มตามที่เราต้องการรูปภาพนะคะ กดถัดไปค่ะ เอาอันนี้ออกนะคะ เราจะเห็นรูปหยดน้ำสีแดงๆก็คือแผนที่หรือตำแหน่งค่ะ กดตรงนี้มาค่ะ ตำแหน่งที่เราอยู่ถ้าเราไม่เจอนะคะ เราก็ค้นหาเอาค่ะ แอดอยู่ที่เซออนะคะ ค้นหาค่ะ เนี่ยสาวเซออไม่ฟังดินก็อยู่ที่เดียวกันนะคะ แล้วก็จะเอาที่มันประเทศไซออเขามีขึ้นมาให้เลือกนะคะ เราไม่ได้ตั้งเองค่ะ สาวไซออเมียฝรั่งติดดินอยู่ที่ประเทศไซออนะคะ แบบนี้ค่ะ เขียนอะไรก็ได้นะคะ สักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วเรากดถัดไปได้เลยค่ะ ตามลูกศรมานะคะ ตรงนี้ใครที่เห็นคุณได้บ้าง หรือว่าจะแชร์ก็ได้นะคะ แต่เราก็กดโพสต์ค่ะ ด้านขวามือนะคะ ตามลูกศรมาค่ะ รอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เลื่อนขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นว่า สาวแซออเมียฝรั่งติดดินอยู่ที่ประเทศแซออนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้ว ไลฟ์สดเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไลฟ์สดกันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังมาถึง วิธีการไลฟ์สดยิงพิกัด การที่เราไลฟ์สด แล้วใส่พิกัด มันจะทำให้เรา ผ่านติดประเทศได้ง่ายขึ้นนะคะ กดตรง เฟซบุ๊ก ค่ะ แล้วมากดคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ กดตามมาเลยค่ะ เสร็จแล้วจะเห็น วิธี ถ่ายทอด สดนะคะ กดตามลูกศรมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตำแหน่ง ของไลฟ์สดนะคะ กด สามขีดนะคะ ตามลูกศรมาค่ะ เห็นไหมคะ เขาเขียนว่าเช็คอินนะคะ เช็คอินก็คือตำแหน่งที่ตั้ง ของ เรานะคะว่าเราอยู่ส่วนไหน หรือว่าเราอยากแชร์ให้คุณเห็นว่า เราไปที่ไหนนะคะ กดเช็คอินตรงนี้ค่ะ ตามลูกศรมาค่ะ เราก็หาพิกัดเหมือนเดิมนะคะ ประเทศแซอค่ะ เสร็จแล้วเราก็ กดลงเลยค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ จะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ทำให้ดูเฉยๆนะคะ ก็มีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่เราไม่ต้องใส่รูป เราไม่ต้องไลฟ์สด แต่เราสามารถ ใส่พิกัดได้เลยค่ะ กดคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ กดตามมาค่ะ แล้วก็ไปใส่เช็คอินตรงนี้นะคะ ตามลูกศรมาค่ะ นี่ค่ะ เราจะเช็คอินตรงที่อยู่ตำแหน่ง ที่บ้านเรานะคะ สาวแซอเมียฝรั่งติดดินตามลูกศรมาค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดถัดไป เราก็จะโพสต์ได้เลยนะคะ อันนี้สมมติให้ดูนะคะ ว่าทำแบบไหน มีสามแบบนะคะที่ เราจะผ่านติดประเทศได้ง่ายขึ้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเข้าใจนะคะว่าการปลดล็อค ติดประเทศ ที่เราไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้ค่ะ สำหรับคนที่อยู่เมืองไทยแล้วติดตรงนี้นะคะ ขอให้ผ่านทุกๆคนนะคะ ของแอดใช้เวลาหนึ่งเดือนนะคะ กว่าจะผ่าน ขึ้นเขียวตรงนี้ได้ เพจของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ว่าจะผ่านเร็วผ่านช้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ